อีกเรื่องหนึ่งไหนๆพูดเรื่องอาหารแล้วแม่ต่อเมื่อกี้น่าจะเหมือนกับมีของคาวแล้วต้องต่อด้วยของหวานหน่อย ช่วงนี้เนี่ยนะของหวานเนี่ยมันเป็นฤดูคุณนันทิยา
<laughs> ค่ะ
นะวันก่อนถามคุณเสกสมแจ้งจิตนะน้องเสกสมอยู่จันทบุรีเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ที่ NBT ภาคกลางจันทบุรีเนี่ยนะคุณเสกสมก็จะไปทำข่าวเรื่องทุเรียน นะตอนนี้เนี่ยทุเรียนภาคตะวันออกทยอยออกแล้ว
อืม
วันก่อนผมถามเขาสักวันที่ยี่สิบเนี่ยหมอนทองออกหรือยังเห็นเขาโพสต์ทุเรียนพันนู้นพันนี้นะเราชอบกินหมอนทองบอกหมอนทองวันที่ยี่สิบห้า
อืม
คือคือชาวสวนเนี่ยแล้วก็ทางการเนี่ยเขาจะกำหนดเขาไปดูเลยครับว่า วันที่เท่าไหร่ที่ทุเรียนพันเนี้ย
อืม
ได้ที่ในการออกสู่ตลาด
อืม
คือได้ที่คือกำลังดีไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะถ้าออกมาก่อนอันนี้อาจจะเป็นทุเรียนอ่อนประมาณอย่างนั้นก็เป็นข้อมูลที่ผู้บริโภคเนี่ยได้รับทราบนะครับก็วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ค่ะ อือฮึ ยี่ห้า
นี่วันนี้หมอนทองออกอย่างเป็นทางการ อ่านี่นะแต่ปรากฏว่าไอ้ในประเทศเรานี่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องแบบนี้เขาทำงานกันหนักมากเลยเพื่ออะไร
<laughs> ค่ะ
เพราะมีเจ้าของสวนบางสวน ลงบางเจ้า คนตัดทุเรียนบางคนเนี่ยนะครับ คือ ไปเอาทุเรียนที่มันไม่มีคุณภาพและเตรียมตัวจะส่งออกไปต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดเมืองจีน
อืม
ทีมที่เราเคยนำเสนอเนี่ยทีมอะไรนะเล็บเหี่ยว
เล็บเหี่ยวค่ะ
เล็บเหี่ยวพิทักษ์ทุเรียนไทยเนี่ยนะครับของสวพหกเนี่ยนะครับหน่วยงานของกรมวิชาการในพื้นที่เนี่ย
<clears throat>
เขาก็ยังทำงานหามรุ่มหามค่ำนะไปตรวจสุ่มตรวจล้งต่างๆที่จะส่งออกเขาจะมีบัญชีอยู่ไงว่าในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจันทบุรีจะเป็นที่ศูนย์รวมของล้งล้งคือที่รวบรวมทุเรียนจากชาวสวนแล้วก็เตรียมจะแพ็คส่งออก ขอไปตรวจดูเอามาจากตู้คอนเทนเนอร์เลยนะเตรียมกำลังจะส่งขึ้นเลย
อืม อืม
ปรากฏว่าพอมาสุ่มตรวจปุ๊บเปิดมาเนี่ยทุเรียนอ่อนเยอะมาก
ค่ะ
ตรวจอีกเจออีกเลยขอให้เอาลงมาหมดเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาสื่อสารกันนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันตรงนี้นะครับ
ค่ะ